สนับสนุนรายการโดย น้ำมันเครื่อง เอนดูโร สวัสดีครับทุกคนพบกับผมจ่าย HobbyBike ครับ คลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องของการประคองข้อเหวี่ยงนะครับ ว่าการประคองข้อเหวี่ยงเนี่ยทำเพื่ออะไรนะครับ แล้วก็มีรูปแบบแล้วก็อุปกรณ์ที่ใช้เนี่ย เป็นแบบไหนบ้างครับ วันนี้เราคุยกับช่างเหยียนปากน้ำสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาพูดถึงชุดประคองข้อเหวี่ยงไอ้ตัวเนี้ยจริงๆแล้วหน้าที่หลักๆของเขาเนี่ยมันเกิดมาเพื่ออะไรก่อน
ประคองข้อเหวี่ยง เออก็ชื่อมันก็ตรงตัวแหละประคองข้อเหวี่ยงเพราะว่าแม่เหล็กเดิมๆเนี่ยมีน้ำหนักค่อนข้างมาก
หมายถึงตัวจานไฟ
อ่าแม่เหล็กจานไฟเลยก็คือมีน้ำหนักค่อนข้างมากแล้วถ้าแม่เหล็กที่มีสตาร์ทมือเนี่ยเขาก็จะมี
ครับ
one way ต่างๆซึ่งมันมีน้ำหนัก
อ๋อ อ่าอ่ามีชุดลูกปืนชุดเฟือง
แล้วทีเนี้ย อ่าถูกต้องครับ
มันจะพ่วงตรงนี้
เสร็จแล้วเนี่ยเวลาเรา modify เพิ่มรอบเนี่ยน้ำหนักที่มากทำให้รอบเครื่องที่เราเพิ่มให้สูงขึ้นมันมีการแรงเหวี่ยงหนีศูนย์ทำให้ข้อเหวี่ยงเนี่ยมีอาการแกว่งและทำให้ขาดง่ายทีเนี้ยตัวเนี้ยก็จะช่วยเรื่องยืดอายุการใช้งานของฝั่งจานไฟไม่ให้ขาดยืดอายุไปอาจจะให้ขาดช้าลงหรือใคร
ครับ
balance ได้ดีก็จะยืดอายุออกไปได้เยอะเลยแล้วก็เหตุผลที่สองก็อาจจะเป็นเรื่องเดี๋ยวจะต้องหยิบมาดูหน่อย เป็นเรื่องของการอ่านสัญญาณของถ้าภาษาชาวบ้านก็จะเรียก pulser
อ่า
pulser
ตัวนับรอบ
อ่ะ อ่านรอบ ตัวนี้ถ้าเวลาแม่เหล็กที่แกว่งเนี่ยมันจะทำให้สัญญาณเนี่ยขาดขาดหายหาย
มัน ขยับไปขยับมา
อ่ามันโยใช่
เดี๋ยวชิดเดี๋ยวใกล้อะไรประมาณนั้น
ในใน อี ซี ยู เนี่ยเราจะเรียกตรงนี้ว่า wet spark เวลาเราใช้ได้เนี่ยจะเป็น sequential เวลาสัญญาณหายมันจะเป็น wet spark หรือในกล่องบางรุ่นเนี่ยที่เวลาสัญญาณหายเนี่ยเขาจะขึ้นเลยว่าเออมันทำงานผิดปกติไม่อ่านตัวประคองตัวนี้ก็จะทำให้สัญญาณตรงนี้เสถียรมากขึ้นกล่องก็มีการนับรอบได้แม่นยำมากขึ้นการจุดระเบิดการฉีดอะไรต่างๆก็จะแม่นยำขึ้น ประมาณนี้แหละครับก็คือช่วยช่วยในเรื่องสองเหตุผลใหญ่ๆ
แล้วทีนี้ในส่วนของรูปแบบของตัวชุดประคองข้อเหวี่ยงเนี่ยมันมีแบบไหนบ้างที่มีขายในท้องตลาด
หลักๆตอนนี้เท่าที่ผมเจอนะก็จะมีสองแบบแบบหนึ่งก็คือว่า เอาฝาจานไฟเนี่ย มากึงเบ้าข้างในเนี้ยเพื่อให้ใส่ลูกปืนได้แล้วก็เอาลูกปืนต่อเข้าไปก็จะเป็นในรูปแบบนี้รูปแบบแรกที่ใช้กันอยู่
ในแบบแรกเนี่ยก็คือจะต้องมีการคว้านในส่วนของฝาจานไฟเนาะเพื่อฝังลูกปืนเข้าไปเดี๋ยวเรามาดูหน้าตาเซตที่เวลาติดตั้งนะครับก็จะมีอุปกรณ์สองชิ้นด้วยกัน
อ่า ถูกต้อง สองชิ้น
เวลาเราซื้อเนี่ยก็จะมีมาให้ประมาณนี้นะครับ
ใช่ครับ
ก็จะมีตัวแรกจะเป็น
อ่าน็อต
น็อต ที่ยึดตรง ข้อเหวี่ยงเนาะ
อ่าข้อเหวี่ยง
ที่ยึดจานไฟล้อแม่เหล็ก
แทนน็อตเดิม
อ่าก็จะเป็นน็อตที่มีลักษณะยาวกว่าเดิมของเดิมจะเป็นน็อตแบบ ตัวเมียธรรมดานะครับ
ถูกต้องครับเพราะไอ้ตัวเนี้ยที่มันยาวขึ้นเนี่ยเพราะเราต้องสวมตัวนี้เข้าไป
แต่อันนี้จะมีแขน
เข้าไปในลูกปืน
อ่าก็จะมีลูกปืนอีกชิ้นหนึ่งก็คือ
อ่า
หลักๆเนี่ยจะมีอุปกรณ์ทั้งหมด
แค่สองชิ้นนี้
ในการติดตั้งมันคร่าวๆประมาณไหนเวลาใส่กับจานไฟอันนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของจานไฟเนาะ
ครับ
ที่
ก็
ที่เราลื้อออกมาแล้ว
อ่ะอย่างคร่าวๆตอนนี้ลูกปืนเนี่ยมันมีขนาดใหญ่ เราก็จะใส่เข้าไปในรูนี้ไม่ได้ เราก็เลยจะต้องทำการกลึงรูเนี้ยเนี่ยตำแหน่งเนี้ย ให้ใหญ่ขึ้นให้พอดีกับลูกปืนเพื่อให้ลูกปืนเข้าได้เสมอการที่จะติดตั้งตัวลูกปืนเข้าได้ก็คือขวานแล้วก็ใส่เข้าไปพอได้แล้วเราก็ตอกแล้วก็ติดตั้งได้เลย
อ่าอันนี้ก็คือใส่กับ
อ่ะ
ล้อแม่เหล็ก
ใช่ครับ
อันนี้อันนี้ติดตั้งให้ดูคร่าวๆเนี่ยมันจะอยู่ประมาณนี้
อ่า
และทีนี้เรามาดูอีกหนึ่งรูปแบบนะครับที่จะมีเรื่องของการติดตั้งที่ง่ายขึ้นเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ในชุดที่เขาจะให้มานะถ้าเกิดเราซื้อมาก็จะได้ประมาณนี้ อันดับแรกก็คือจะมีน็อตที่ยึดเหมือนกันนะครับ ที่ยึดตัวล้อแม่เหล็กเนี่ยก็จะมีมาให้ลักษณะคล้ายๆกันก็จะเป็น น็อตที่มีแกนที่รองรับการใส่ลูกปืนเข้าไปนะครับ
อือ
อันนี้ก็คือจะเหมือนกันเลย
ใช่ครับหลักการเดียวกัน
แล้วก็จะมีพวกน็อตนะครับเสริมขึ้นมาแล้วก็มีแผ่นล็อกลูกปืนต่างหาก แล้วก็มีแหวนนะครับ ซึ่งอันนี้จะมีอุปกรณ์ให้มาเยอะกว่านิดหน่อยซึ่งความแตกต่างของทั้งสองแบบนี้นะครับอันดับแรกก็คือวิธีการติดตั้งเนี่ยมีการติดตั้งที่แตกต่างกันแล้วก็ชิ้นส่วนนะครับจะมีหน้าตา ต่างกันนิดหน่อยแล้วก็ในส่วนของลูกปืน
ขนาดของลูกปืน
รูปแบบที่ต้องกลึงเนี่ยจะมีขนาด diameter ของไซส์ตรงนี้ครับ
ที่เล็กกว่า
ที่เล็กกว่าอ่าส่วนแบบที่สองเนี่ยมันมันจะใหญ่กว่านิดนึง
ค่อนข้างใหญ่กว่า
แล้วก็ขนาดเม็ดลูกปืนถ้าเกิดเราดูเทียบกันเนี่ยอันนี้จะโตกว่า มากๆเลย
ถูกต้องครับ
อันนี้ก็น่าจะมีผลในเรื่องของความแข็งแรงทนทานด้วยระดับหนึ่งทีนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการติดตั้งในแต่ละรูปแบบนะครับว่ามีขั้นตอนในการติดตั้งยังไงบ้างเราเดี๋ยวเราเริ่มกันที่แบบแรกครับแบบที่ต้อง
กลึง
กลึงฝาจานไฟ
อ่า
อ่าเดี๋ยวเราไปดูที่เครื่องกลึงกัน
ครึ่งกลึง ครับผมตามมาดู
อันดับแรกนะครับเราก็ต้องมีอุปกรณ์เขาเรียกอะไรนะที่จับ
จิก
อ่าในส่วนของการใช้เครื่องกลึงนะครับเพื่อล็อกตัวฝาครอบจานไฟเนี้ย
อ่ะก็ประมาณนี้
เข้ากับเครื่องกลึง อันนี้คือเราจะยึดเข้ากับตัวน็อตอุดฝาจานไฟเนาะที่เวลาเราไว้หมุนตั้ง mark อะไรเงี้ย
แล้วนี่เดี๋ยวเราจะเช็คศูนย์หน่อย เพื่อความชัวร์ อันนี้ศูนย์ตรงนี้เราจะเช็คจากตำแหน่งที่ยึดมัดนะครับตอนนี้ก็สายอยู่ประมาณสิบไมครอน ก็ถือว่าค่อนข้างตรง
ในส่วนที่เราต้องกลึงเนี่ยเราจะกลึงบริเวณไหนครับ
ตำแหน่งนี้
คือรูในมันใช่ไหม
ใช่เพื่อให้ลูกปืนตัวนี้เข้าไปได้เพราะตอนนี้มันเข้าไม่ได้
กลึงให้เท่ากับขนาดลูกปืนนะอันนี้ขนาด
ตอนนี้ สามสิบสองมิลรูคร่าวๆจะมีประมาณ ยี่สิบห้าจุดห้า ตอนนี้เราจะกลึงประมาณหกมิลกว่า
ในขั้นตอนการกลึงนะครับเราจะต้องกลึงให้ลูกปืนเนี่ยมันมีความฟิตพอดีด้วยเนาะเพราะว่าถ้าเกิดมันหลวมเกินไปเนี่ยกลึงใหญ่เกินก็
คงเคง
มันอาจจะคอนได้ทำให้หน้าที่มันอาจจะทำได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ
กึ่งฟิตเกินไปก็
แน่นอีก
ฝืด
อืม
ใช่ครับทำให้ลูกปืนฟิตเกิน
อันนี้ก็ต้องมีเขาเรียกอะไรกลึงละเอียดนิดนึง
อ่ะ ใช่ครับ เครื่องมือวัดก็ต้องใช้ได้
อ่า
อ่ะ
เดี๋ยวเรามาเริ่มกลึงกันเลย
ลุย สลัดชาบ
โอเคตอนนี้เราก็กลึงในส่วนของฝาครอบจานไฟเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราลองมาตีลูกปืนเข้าไปในฝาครอบดูนะครับ ก็คือต้อง ให้ตัวลูกปืนเนี่ยมันมันเรียบไปพอดีเสมอเนาะ
ครับผม
อันนี้ก็คือวิธีการใส่ลูกปืนนะครับเข้าไปที่ฝาครอบจานไฟในรูปแบบแรก
ครับผม
อ่าก็จะประมาณนี้ครับ
และนี่เรากึ่งพอดีพอดีมันก็จะไม่ฝืด
อ่า
อ่า
คือจุดที่ต้องระวังก็คือความฟิตของตรงนี้คือต้องให้แน่นพอดีให้มันอยู่แล้วก็ไม่หลวมจนเกินไปเพราะไม่งั้นมันจะ
ใช่ ใช่ไม่งั้นมัน ไหลออกลูกปืนไหลออก
อ่าแล้วก็ มันอาจจะมีระยะคอนได้นะมันก็จะไม่ประคองและในส่วนของน็อตประคองนะครับก็จะติดตั้งที่บริเวณแขนข้อเหวี่ยงนะแล้วมันจะเสียบอยู่ประมาณนี้นะครับ
ใช่
อันนี้ก็มีความฟิตพอดี ความลื่นประมาณนี้นะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการติดตั้งชุดประคองอีกหนึ่งรูปแบบนะครับว่าจะติดตั้งยังไงกันบ้างอันดับแรกนะครับก็คือเราจะต้อง ถอดตัวน็อตยึดมัดไฟ
สามตัวนี้ออก
อ่า
จากกัน
ครับเอาน็อตออกมาเสร็จปุ๊บทำไงต่อครับ
วางลูกปืน แม่ มันมันเหนื่อยจัง
ของลูกปืนตรงนี้ก็จะต้องเคาะนิดนึงนะครับก็คือจะ ใส่เข้าไปในรูของตัวมัดไฟเลย
อืม
เคาะจนมันสุดเนาะ
อ่ะโอเค
เสร็จแล้ว ใส่ตัวล็อก
มันจะมีหนามีบางนะเราจะเอาตัวบางเนี่ยใส่ไว้ตรงตำแหน่งนี้
อ่า
อ่า ปึ๊บ
คือว่าง่ายๆไอตัว มันจะมีไอตัว เดือยตรงเนี้ย มันจะไม่ตรงกับรูที่ยึดน็อต
ใช่
อ่าก็คือวางใส่เพื่อล็อก แล้วก็ในชุดจะมีน็อต ที่เพิ่มความยาวมานิดนึง
หกเหลี่ยมหัวจม ปึ๊บ ตัวนิ้วเขี่ยใช้ความลื่นด้วย ถนัดเรื่องนิ้ว
อ่านน็อตให้แน่น
ปึ๊บลื่นเสร็จ
เสร็จเรียบร้อย แล้วก็
น็อต
น็อตก็จะอยู่ในตำแหน่งนี้เหมือนกัน ความลื่นก็ประมาณนี้ นี่นะครับก็เป็นความแตกต่างของสองรูปแบบนะที่วิธีการติดตั้งที่แตกต่างกันนะครับสำหรับอันนี้ก็คือจะรูปแบบที่สองเนี่ยก็จะง่ายนะคือเราไม่ต้องใช้เครื่องมืออะไรเลยแค่
ลื้อออกมาคลายน็อตสามตัว
ใส่น็อตใส่
ติดตั้งได้เลย
อ่าไม่ต้องมาใช้วิธีการกลึงนะครับแต่ถ้าเกิดใครถนัดแบบนี้ก็ราคาถูกกว่านะครับความแตกต่างก็ประมาณนี้
ตอนนี้อันนี้ติดตั้งสะดวกก็จะราคาแพงกว่านิดหน่อย
ครับทีนี้เดี๋ยวเราติดตั้งนะครับตัวชุดฝาครอบจานไฟเนี่ยเข้ากับรถดูว่าต่อไปเนี่ยเราต้องทำในขั้นตอนไหนบ้างนะครับอันดับแรกเราจะต้องทำการถอดน็อตยึดล้อแม่เหล็กเนาะ อ่า
ของเดิมมาออก อันนี้เป็นแหวนโค้งนะครับกันคาย
ก็ใส่แทนแหวนเดิมนะในเซ็ตจะมีแหวนมาให้แล้วก็ตัวน็อตยึดล้อแม่เหล็กนะครับ
อ่า น็อต อ่า
จากนั้นเอาฝาครอบจานไฟใส่
โจ๊ะ
โอเคก็เสร็จเรียบร้อยนะครับก็ยึดน็อตให้ครบก็เสร็จสิ้นนะ
เสร็จ ครับผม
วิธีการติดตั้งตัว ประคองจานไฟนะครับ และนี่นะครับก็เป็นวิธีการติดตั้งนะครับชุดประคองข้อเหวี่ยงในแต่ละรูปแบบที่มีขายในท้องตลาดนะอันนี้เราก็เอามารีวิวการติดตั้งนะครับให้เพื่อนๆได้รับชมกันว่าในแต่ละแบบเนี่ยมันมีวิธีการขั้นตอนยังไงบ้างนะอันนี้ก็แล้วแต่แล้วแต่เพื่อนๆสะดวกอ่า
ครับผม ใครถนัดแบบไหนอ่า
ทีนี้ในส่วนของชุดประคองข้อเหวี่ยงเนี่ยช่างเหยินมีอะไรแนะนำเพิ่มเติมไหมสำหรับการติดตั้ง
สำหรับสาย modify สายแรงนะครับ ผมว่ามองข้ามตัวประคองข้อเหวี่ยงไม่ได้เลย
อืม
ยังไงก็ควรมีเพื่อความปลอดภัยของเครื่องยนต์ยืดอายุเงินในกระเป๋าของท่านได้
อืมเพราะความเสียหายที่เกิดขึ้นถ้าเกิดมันเสียหายเนี่ยมันรุนแรงนะ
นะครับ มันก็มันไฟก็จะไปด้วยอะไรด้วยมันก็จะ save เรื่องพวกนี้
ครับ ครับ
นะครับให้เบาลงได้
อ่า
สายแรงสาย modify ไม่ควรพลาดนะครับอุปกรณ์พวกนี้
ครับและนี่นะครับก็เป็นทั้งหมดของที่เรานำมารีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับสำหรับชุดประคองข้อเหวี่ยงใครสนใจแบบไหนก็ลองไปหาซื้อกันเองนะช่างเหยินก็มีขายอ่า
ครับผม
ยังไงฝากอุดหนุนช่างเหยินแล้วก็ฝากติดตามผลงานของช่างเหยินด้วยละกันโอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมติดตาม HobbyBike ทาง YouTube และ Facebook วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ